นี่
วี หก
<laughs> เรียกร้องกันเหลือเกิน
แต่เป็นวี หก ที่เป็นดีเซลนะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดหกร้อย
วี หกดีเซล
นิวตันเมตร
เฮ้ย แต่หนังเนียนนะ
นั่นเหรอ หนังสัมผัสได้เลยใช่ไหมอ่า
ดูพวงมาลัยดิ
ครับ มันพรีเมียมกว่า
เนียนกว่านะ
ไทยไม่มี ไทยไม่มี โฟร์เอ
ไม่มี
คือ บี แอนด์โอ
บี แอนด์โอ โอ้โห นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้นะเป็นดีเซล
วันนี้คือดีเซลใช่ครับ
เออ
นี่ฮะ นี่นี่อันนี้เปิดกระจก
เออเออนี่เป็นกระจกดู
เปิดกระจกเพื่อจะฟังเสียงก็ไม่มีเสียง
วันนี้ Bangkok Auto Salon นะครับจะพาทุกท่านมาที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ที่เมืองบริสเบนเพื่อมาทดสอบครั้งแรกของเมืองไทยนะครับ กับเจ้า Ford Next Gen Everest Platinum ครับเอาละครับแล้ววันนี้เราก็ตื่นเช้ากันประมาณตีสาม
ครับ ครับ ใช่ <laughs> ครับตีสามของประเทศไทย
<laughs> ตามเวลาประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับสำหรับเวลาที่นี่ก็หก
นะฮะ
เจ็ด แปด
ครับหกเจ็ดแปด
นะเดี๋ยวเราก็ออกประมาณเก้าโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณ
ตอนนี้แปดสี่ห้าแล้วอ่าได้เวลาแล้วนะฮะได้เวลานัดแล้ว
แปดสี่ห้านะครับ และ นี่คือ
ครับ
Ford Next Gen Everest นะครับ
อ่า นี่มาดูเลย ครับ
เต็ม ทุกรุ่น
เป็น เป็นรุ่นแพลตินัม
นะครับโดยที่มีรุ่น Platinum ที่เมืองไทยไม่มี
ครับ รุ่นไทยไม่มีนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นดูที่กระจกนะเป็น
<laughs>
car number one
ดูที่กระจก
นะฮะ car number one นะฮะแล้วก็นี่ดูดูเลขนี่ฮะ
คันที่ หนึ่งเลยนะครับ
คันนี้แปด แปดหกสี่
แปดหกสี่
คันนี้ก็จะมี
นะครับ มีผู้ขับคือ
มีคนขับอยู่สองคนอ่าหนึ่ง
สองคนนะครับ
มิสเตอร์จิรศักดิ์
มิสเตอร์จิรศักดิ์และมิสเตอร์ทัศนัย
นี่สอง มิสเตอร์ทัศนัยอ่านั้นจิรศักดิ์กับทัศนัยนะครับ
นะครับ อ่า
ก็จะอยู่ใน car number one นะฮะ
ใช่
ก็จะอยู่หัวขบวนนะฮะ วันนี้จริงๆไป
อ่า เรียกว่า รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> รุ่นใหญ่นะครับ
ไปที่ที่ไร่องุ่นเนี่ยไม่ไม่ไกลนะครับ
ไล่องุ่น
แต่ที่มาเนี่ยนะฮะทางฟอร์ดออสเตรเลียเนี่ยนะฮะทำ trail ไว้ให้เรา
อ่า ฮะ อ๋อ
นะฮะทำ trail ไว้ให้เราทำ
ฮะ
track ไว้ให้เรานะฮะ trail ก็จะช้า track เนี่ยได้
อ่า
test แน่ๆนะครับว่า
high speed มี
มีครบทุกอย่างนะฮะ high speed เป็นทางหลวงที่ออสเตรเลียเนี่ยนะฮะก็จะเหมือนกับประเทศไทยนะรถที่เป็นพวงมาลัยขวาหลักๆเนี่ยไทยออสเตรเลียอังกฤษ
แน่นอน ฮะ อ่า ฮะ
อินเดียญี่ปุ่นนะครับนั่นก็รถจากไทยเนี่ยฮะ
อ๋อ
Made Thailand ก็ส่งมาอยู่ที่นี่
ฮะ
แล้วที่นี่ตลาด โฟร์ บาย โฟร์ นะครับขายดีที่สุดส่วนแบ่งการตลาดเยอะสุดก็เป็นของ
ครับ
Ford นี่แหละครับ นะฮะเป็นความภาคภูมิใจของของคนออสเตรเลีย
อ๋อ ฮะ
ที่ได้ใช้รถ Ford โดย Made in Thailand เราหันไปดูด้านนี้ครับ
นี่
เนี่ยในความเป็น
มีอะไร
โฟร์ นะฮะเราก็จะมองเห็นมีทั้งนิสสันด้วยมีทั้ง Volkswagen ด้วยจนไปถึงแวนนะครับนั่นเป็นการเป็นรุ่นเก่า
นี่ ฮะ
นะครับเป็น gen ก่อนหน้านี้อ่ะดูทีมงานเนี่ยดูทีมงานนะฮะทีมงานของ
ทีมงานทีมงาน
Organizer
อ่า
ทีมงานเนี่ยฮะเมื่อตอนปี หนึ่งแปดเนี่ยผมได้มาที่ที่นี่ครั้งหนึ่ง
ฮะ ครับ
นะครับแล้วทีมงานเนี่ยนะฮะก็เป็น
คราวที่แล้วปีโอ้กี่ปีแล้วเนี่ย
ปีหนึ่งแปดครับปีหนึ่งแปดก็สี่ปีพอดี
สี่ปี
ครับ
นะฮะ
นั้นสี่ปีพอดีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่ทำเส้นทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักแรลลี่ระดับโลก
โอ้โห
นักแรลลี่ระดับโลกแล้วก็ทีมงานเนี่ยเป็น
อ่า
performance ระดับโลกหมดเลย
อ่า
นั้นทีมที่อยู่ใน Ford Performance เองเนี่ยนะฮะก็มีดีกรีมีประสบการณ์ในการขับแข่งนะฮะคำว่าระดับโลกนี่โอ้โหไปหลายประเทศ
ใช่ อ่า
แล้วก็เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนชิพเยอะมากแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมมีประสบการณ์ในการแข่งขันที่เอา Raptor มาขับก่อนหน้านี้ก็มาจากโรงเรียนที่นี่เลยมาจากทีมครูที่นี่เลย
ฮะ อ๋อ ทีมที่นี่เลย
เออทีมที่นี่เลยนั่นแปลว่าเส้นทางในครั้งนี้ที่เราจะได้เก็บเกี่ยวเรื่องของตัว
นะ
Product นะฮะตัวผลิตภัณฑ์ตัวรถตัวเส้นทางแล้วก็เทคนิคการขับ
อ่า
ชั้นสูง
ครับ
นะนี่คือการเรียนรู้ที่เราจะได้สัมผัสดังจากนี้เป็นต้นไป
อ๋อ นี่มาถึงถิ่นเขาเลย
ตาถิ่นก็เลย
ถิ่นเขาเลยนะครับ
ครับ
Ford Performance
ครับเมื่อวานบินมาจากหลายเมืองนะฮะมาจากที่เมลเบิร์นก็มี
โดยแบบ Off-road อ๋อ โหเพียบเลย
จากซิดนีย์ก็มีฮะเพียบเลยครับจากเพิร์ธก็มี
Instructor
ทั้งนั้นเลยครับ
ระดับพระกาฬทั้งนั้น
อ่านี่ที่เห็นในระดับประการทั้งนั้นเลย
อ่า นะครับ
นะครับ
ซึ่งเดี๋ยววันแรกเราจะ Everest ก่อน
อ่าไอ้ไปเลยก่อน
นี่ดูแพลตินัมเนี่ยมันต่างกันยังไง
นะฮะ อ่าแพลตินัมนี่ นี่นี่นี่เขาว่าแพลตินัมนะครับแพลตินัมนี่มาดูด้านข้างก่อนด้านข้าง
แน่นอน ข้างไปไง
สิ่งที่คนไทยอยากได้เอาคนไทยอยากได้เนี่ยก็คือ
เออ นี่ <laughs> เรียกร้องกันเหลือเกิน
วี ซิก แต่เป็นวี ซิก ที่เป็นดีเซลนะสองร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดหกร้อยนิวตันเมตร
วี หกดีเซล อ่า
นะครับถึงแม้ว่าแรงม้าจะไม่ได้ไม่ได้ต่างจาก สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบเมืองไทยเท่าไหร่
ฮะ
แต่ในความเป็น วี ซิก เนี่ยคือมันสุดไงนะครับออสเตรเลียเขาได้สุดเหมือนกันมาดูยางครับ
อ๋อ ฮะยาง
เป็นขอบสิบแปดนะ
ขอบสิบแปด
สองห้าห้า ห้าสิบแปดซึ่งก็จะเป็น
อ่า
Wrangler ของกูดเยียร์ฉะนั้นสเปคของออสเตรเลียเนี่ยมันมีความหลากหลายเขามาดูทางนี้
อ๋อเลือกได้
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นสิบแปด
เลือกได้ นี่ก็สิบแปด
อ่าอันนี้เป็น bi-turbo bi-turbo ที่ขายดีในบ้านเรานี่ยังรอการส่งมอบนี่มีหนึ่งเดือนสองเดือนในการรอนะ
นี่ไบเทอร์โบ อ่า
นะครับนั้น วี ซิก เนี่ยนอกจากเรื่องราคาเรื่องของไอเสียนะครับ
ฮะ
สิ่งสำคัญไอเสียของ วี ซิก เนี่ยเป็นไอเสียที่อยู่ในมาตรฐานเมืองไทยเนี่ยมันสูงกว่า
อ่า
สองร้อย กรัม
อ๋อ
พอสองร้อย กรัมเนี่ยมาโดดภาษีอีกตัวหนึ่งเลย
โอ้แพงเลย
ในการที่จะเปลี่ยนวิศวกรรมให้ให้มันลงมาต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยทำไม่ได้
อ่าอ่ะ ไหนดูเลยดีกว่าเปิดดูเลย
อ่า นะครับด้านราคานี่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะมาดูสิ่งที่เมืองไทยไม่มีนะครับออสเตรเลียก็คือไม่มี
นี่อยากได้กันเหลือเกิน <laughs> ยังหนักอยู่เลย
อย่างนั้นนะครับ
นี่คือปัญหานะฮะ ไม่มีโช้คมาให้เหมือนเดิม
อ่าไม่มีโช้คมาให้อ่านี่ดูเครื่องยนต์
นะครับนี่ดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์
ซึ่งเป็นดีเซล วี ซิก นี่ผมอยากให้ดู space ตรงนี้
เฮ้ยดู space ดู space
อ่า space ตรงนี้แปลว่าเครื่องยนต์ วี ซิก เนี่ยนะฮะการวางเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์ที่เล็กแล้วก็แคบแล้วก็ล่นไปทางด้านหลังนั่นก็จะคล้ายๆกับเบนซิน
ฮะ อืม ฮะ
วี ซิก เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น space space ของการระบายล้อเนี่ยฮะ space เรื่องของการวาง
ฮะ
balance ใหม่นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเอเวอเรสต์มีการพูดแบบเล่นๆนะฮะ
อ่า
มันดีกว่าตัวก่อนเนี่ยมากกว่า สองถึงสาม เท่าตัว
โอ้โห
แบบนี้เลยนะ
ฮะ
นะฮะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยอาจจะดูคล้ายๆกัน
อ่า
กองดีเซล ไอ ดี นะครับมีการทำการบ้านว่ามีมียางนะฮะหุ้นยางที่เป็นการดักอากาศนะฮะลมเข้าจากซี่
มียาง อ่านี่ต่างกันตรงนี้
ของโลโก้ฟอร์ดนะฮะน้ำลึกได้ก็อย่าถึงราวนมนะ
ครับ อ๋อ
<laughs> ลุยน้ำลึก
อ๋อนี่นี่รูใช่ไหม
อ่าอากาศที่จะไหลเข้ามา
อ่า นี่นี่แถวนี้
แล้วความเป็นดีเซลเนี่ยนะฮะบ้านเราเนี่ยโอกาสที่จะสัมผัสเนี่ยยังตอบไม่ได้
อ่า
อ่ายังตอบไม่ได้นะครับแต่นี้เราได้สัมผัสเพราะว่า
ไม่แรงม้ามันเพิ่มมาเท่าไหร่ จาก จากเป็นไอ
สี่สิบตัว
จากสี่สูบ สี่สิบตัว
สี่สิบตัวถ้า bi-turbo เนี่ยขายดีที่ไทยเนี่ยสองร้อยสิบแรงม้า
อ่า
ตัวนี้เนี่ยเป็นสเปคของออสเตรเลียเนี่ยสองร้อยห้าสิบแรงม้า
อ่า
ต่างกันสี่สิบตัว
อ่า แล้วแรงบิดอ่ะ
นะครับ แรงบิดของเราเนี่ยห้าร้อยอันนี้หกร้อย
ของเรา อ่าแรงบิดเพิ่ม
แน่นอนการฉุดลากของเขาก็จะเยอะกว่า
ดีกว่า
นะฮะฉุดลากเยอะกว่าแต่ที่ราคาไงของบ้านเราล้านแปด
อ่า อ่า
นี่สองล้านสองจะขายได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยแน่นอนมันมีสี่แสนไง
อ่ามันโดด มันโดด ใช่โดดไปเยอะ
มันมีสี่แสน <laughs> โดนไปเยอะอ่ะมาดูด้านในมาพี่แมนมาดูด้านใน
โดดไปเยอะ อ่ะดูด้านใน เรียกร้องกันเหลือเกิน
อ่า
นะครับ
พระเจ้าแพลตินัม
เนี่ย ด้านในเรียกร้องกันเหลือเกิน
นั่น นะฮะพวงมาลัย
นี่
ปรับขึ้นลงได้
ขึ้นลงได้
เออแล้วสิ่งที่เอเวอเรสต์ไทยไม่มีคือ บี แอนด์โอ
บี แอนด์โอ โอ้โห
บี เอ็นโอ
รอเลยรอเลย
อ่า บี เอ็น โอ นี่มีเฉพาะ Raptor สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า
อ่า
นะครับ แต่ภายในในภาพรวมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Raptor นี่แหละนะฮะ
เฮ้ยแต่หนังเนียนนะ
นั่นเหรอหนังสัมผัสได้เลยใช่ไหมคนทำดีไซน์
เออเนี่ยมันเนียนไง
อ่า
ดูพวงมาลัยดิ
ครับมันพรีเมียมกว่า
เนียนกว่านะ
ใช่ไหมพรีเมียมกว่าเรื่อง map เรื่องอะไรพวกนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ
เอออันนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็จะขับริม bay ไปเนี่ยฮะ
อ๋อ
ริมอ่าวไป
อ่า
นะครับ
นี่
เนี่ยอันนี้ช่องวาง
ช่องวางเป็นไงอ่าช่องวาง
นี่เห็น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 ตัว เห็นตัวเฟรนช์ฟรายหรือยัง
ตัวเฟรนช์ฟรายตัวเฟรนช์ฟราย
อ่าแต่วันนี้เราไม่ได้วางเฟรนช์ฟราย
<laughs> ระวัง
<laughs> เราวางช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับ
นะฮะเหมือนกัน
กุญแจต่างไหมแจ
<laughs> ไม่ต่างเหมือนกัน
ไม่ต่างเหมือนกัน
เหมือน gen แรกด้วยซ้ำนะฮะมีมีมีเปิดท้าย
อืม
มีเปิดท้าย
อ่ามีเปิดท้าย
มีเปิดท้ายนะฮะนี่
อ่า
อันเนี้ย
ตัวนี้เป็นไง
ไทยไม่มีไทย <laughs> ไทยไม่มีไทยไม่มี โฟร์เอ
ไม่มีไม่มี โฟร์ เอ
เออแต่ถ้าสมมติ Platinum มี โฟร์ เอ
ฮะ
ไม่ใช่เครื่อง วี หก ผมก็เอา
อ๋อไม่โฟร์
เออคือ
เอ คืออะไร
โฟร์ เอ คือเป็น Full Time Auto
Full Time Auto
อันเนี้ยสำหรับเมืองไทยเนี่ยจะอยู่ในตัว Raptor วี ซิก
อ๋อเท่านั้น
เท่านั้น แต่ วี ซิก เนี่ยของดีเซลเนี่ยคือมี โฟร์ Auto
ฮะ
ของไทยมีแค่ ทู High โฟร์
ตัว ไฮ
High กับ โฟร์ Low
อืม
นะครับดังนั้นอันเนี้ยไม่มี นั้นเรามาที่เมืองไทยนี่ถือว่าโอเคละ
ฮะ อืมซันรูฟเหมือนกันไหม
สรุปนี่ก็มีสรุปก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันเหมือนกันนะฮะช่องเก็บบงเก็บแว่น
อ่า ป่าแต่แต่ซันรูฟก็ไปถึงหลังเลยนะ
เออก็ก็กว้างฮะของเอเวอเรสต์จะกว้างแบบนี้แล้วครับ
กว้างเหมือนกันนะ อ่า
ใช่ใช่กว้างอยู่แล้ว
กว้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็เบาะเบาะ
นะครับ เราไป ครับ
เบาะมีแพลตินัมนี่
บอกก็ไม่ไม่แตกต่างอาจจะก็จะมีลายมีลายแพลตินัมอันนี้ไม่ใช่ปักนะ
มีแพลตินัม เออ
อ่าดูดีๆ
เป็น plate เลย
เออนี่เป็น plate เป็น emblem เป็นเพจเลย
โอ้
เป็นเพจเลยแหม
ดูแบบหรูหรา
แหมถ้าเกิดมาอยู่เมืองไทย
แล้วก็ลายก็เป็นหรูหรานะ diamond cut เนี่ย
อ่า อ่า หรูหรานะดูลายนี่นะ
diamond cut เนี่ย
เออนะครับ
สวยเลย
นะสิ่งที่คนไทยตัวเล็ก
เนียน
อยากให้มีเพิ่มก็เหมือนกัน <laughs> ขยับไม่ได้
อ่ะขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้คนขับเนี่ยก็คือ seat นี่โอเคอยู่แล้ว belt เนี่ยโอเคนะฮะแล้วก็แต่ฝั่งคนนั่งนะมันจะเป็นลูกนะครับ
อ่า
เป็นแม่บ้านนะฮะพอเอนหลังไปมันก็จะโดนคอนิดหน่อย
อ่า อ่า
นะครับในในภาพรวมก็เป็นความพรีเมียม
พรีเมียมพรีเมียม
ของเอเวอเรสต์ที่ประเทศไทยไม่มีนี่แพลตินัม
นะครับ อ่า แพลตินัมนะครับนี่อันนี้ก็มีมีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ เหมือนกันนี่เหมือนกันนี่เหมือนกัน
นี่เก๊ะเกอะเหมือนกัน
ครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่บน Everest
ครับ
รุ่นท็อปสุด
แพลตินัม
Platinum
ครับ
เป็นที่หมายปองนะครับอยากได้กันเหลือเกินกับ
ครับ <laughs>
แฟนๆ Everest ชาวไทย
ใช่ ครับ
และเร เรามากับคนที่ชวนเรามา
กมลชนกประเสริฐสมนะคะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของ Ford ประเทศไทย แล้วก็ตลาดอาเซียนค่ะ
ทริปนี้ตั้งใจมาให้เราทำอะไรกันบ้าง
ดีใจมากเลยที่มีโอกาสพาสื่อมวลชนชาวไทยค่ะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนด้วย มีสื่อจากมาเลเซีย แล้วก็สื่อจากกัมพูชามาร่วมกิจกรรม แล้วก็มีสื่อจากนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ มาทดสอบขับของเขาเนี่ยกำลังจะเปิดตัว
โอ้ ฮะ
สอง รุ่นใกล้ๆกันนะคะ อันหนึ่งก็คือ Ford Everest อีกอันหนึ่งก็คือ Ford Ranger Raptor เราก็เลยพามีโอกาสพาสื่อมาทดสอบขับรถทั้งสองรุ่นที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เรานั่งกันอยู่บน Everest ที่ถูกเรียกร้องมากที่สุดในเมืองไทยนะครับนั่นคือรุ่น
อืม
วี หก ดีเซล แล้วจะขายไหม
อ๋อ ก็จริงๆของประเทศไทยต้องเรียกว่าเพิ่งเปิดตัวไปก็ตื่นเต้นสำหรับลูกค้านะคะ เป็นรุ่น Bi-Turbo ของประเทศไทยก่อน
อ่า
จริงๆแล้วในวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเอ่ออยากให้สื่อมวลชนมีโอกาสมาขับเรียกว่าประเทศที่เขาพัฒนารถคันนี้ขึ้นมาเลย
อ่า
นะคะ เพราะว่าทีมเอ่อ Research แล้วก็ Engineering ของ Ford เนี่ยในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็ base อยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม
นะคะอันนี้ก็เรียกว่าพามามีโอกาสเอ่อเห็น Raptor ในบ้านเกิดนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสขับออฟโรดต่างๆ
อ่า
ส่วน Everest เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นสีสันแล้วกัน เรียกว่าเป็นของแถมเนาะ
ของแถมของแถม
อ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่มาขับเนี่ยก็มีรถทุกรุ่นที่ออสเตรเลียขายนะคะซึ่งรวมถึง
อืม อ่า
Platinum วี ซิก ด้วย ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยยังไม่มีรุ่นนี้ค่ะ
อ่า ราคาของที่นี่ที่ออสเตรเลียเนี่ยประมาณเท่าไหร่
โอ้เท่าที่ทราบน่าจะประมาณ สอง ล้านกว่าบาทนะคะสำหรับ Platinum ใช่ค่ะก็ฝากทุกๆท่านติดตามชมคอนเทนต์ที่เราจะเอ่อนำเสนอเกี่ยวกับการทดสอบขับในครั้งนี้ค่ะเชื่อว่าจะเป็นสีสันแล้วก็สนุกสนานแน่นอน
สองล้านกว่าบาท นะครับ อ่า
มีโอกาสพาพี่ๆมาทดสอบขับรถรุ่นเอ่อที่เรียกว่าเป็นรถรุ่นสร้างกระแสของ
ใช่
Ford เนาะ Ranger Raptor นะคะรุ่นสำคัญ
อ่า อ่า
แล้วก็ Everest ก็เป็นรถที่เรียกว่ามาแรงมากๆนะคะเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหยอดขายของ
ครับ
Ford ส่งมอบไปเอ่อหลายหลายร้อยคันแล้วนะคะสำหรับสำหรับเดือนแรกเดือนเดียวว่าลูกค้าให้การตอบรับดีมากเลยค่ะ
โอ้
ก็เชื่อว่าเอ่อมาทดสอบสร้างสีสันเพิ่มเติมนะคะ
อ่า
แล้วก็ให้พี่ๆได้มีโอกาสได้สัมผัสรถคันนี้ใกล้ชิดมากขึ้น ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านน่าจะสนใจค่ะ
สิ่งที่แตกต่างนะครับก็ที่เรา present กันไปแล้ว นะฮะ
คือระหยัดเครื่องยนต์นะฮะเราส่งกำลังนะครับ
อืม
แล้วก็ระบบเครื่องเสียง Infotainment ที่เป็น บี แอนด์ โอ นั้นคันนี้มีเป็น
อ่า
โฟร์ Auto นะฮะมี โฟร์ เอ ที่เป็น Full Time เครื่องยนต์เป็นดีเซล วี ซิก นะครับ Twin Turbo
อ่า
ซ้าย สาม สูบเทอร์โบลูกหนึ่งขวา สาม สูบเทอร์โบลูกหนึ่ง
อ่า
คันนี้ไม่ได้มีเสียงดุแบบเจ้าเบนซิน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า
อืม
แต่ดีเซลของ วี ซิก Twin Turbo เนี่ยครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่แรงบิดเนี่ยถือว่ามหาศาลเลยครับ
อ่า
ถือว่าแรงบิดเยอะที่สุดในในตลาดโลกกันละกัน
อืม
สำหรับที่เป็น สามพัน ซีซี ขนาดนี้ก็คือ หกร้อย นิวตันเมตร
หกร้อยนิวตันเมตร
นะครับหกร้อย นิวตันเมตร ถ้าเป็น bi-turbo บ้านเรา สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ แต่คันนี้เป็น
อ่า
วี ซิก นะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดนี่ หกร้อย นิวตันเมตรเลย
อืม
นะ พอแรงม้าเยอะแรงบิดเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ขับง่ายนะฮะเบาสบายคันเร่งไม่ต้องใช้เยอะนะครับช่วงสักสิบกิโลเนี่ยฮะเราก็อยู่ในเมือง
ฮะ
นะครับถ้าเห็นภาพเนี่ยก็จะอยู่ในเมืองมีทางพอดีรถนะฮะมี
อืม
slope เนินสูงต่ำบ้างอะไรบ้างครับ
แต่คันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเปลี่ยนยางมาเปลี่ยนล้อนี่เปลี่ยนเป็นขอบสิบแปดยางจะเป็น all terrain
ครับเป็น all terrain นะครับ
มันก็จะอาจจะมีเสียงหน่อยนะครับในถนนเรียบเนี่ย
พร้อมลุยอาจจะมีเสียง ครับ
นะฮะแต่ออฟโรดนี่หายห่วง
ครับไปได้ครับคือคือตอนนี้กำลัง
นะ เอ้ยแต่ก็เงียบนะ
กำลังเครื่องเนี่ยเราไม่ได้ใช้แต่เสียงเครื่องดีเซลเนี่ยเงียบ
เออเงียบเลยนะ
นะฮะการสั่นแบบละเอียดเนี่ยไม่มีเลยนะฮะพวงมาลัยนี้ไม่มีการสั่นก็แปลว่าตัว
ฮะ
ยางแท่นเครื่องนะฮะระบบส่งกำลังเนี่ยเงียบ
เอาอยู่หมดเลยอ่ะ
นุ่ม เอาอยู่หมดเลยเสียงไม่เข้ามาเลยนะครับ
เออ นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้นะเป็นดีเซล
ว่านี่คือดีเซลใช่ครับนี่ฮะนี่นี่อันนี้เปิดกระจกเปิดกระจกเพื่อจะฟังเสียงก็ไม่มีเสียง
เออ เออเออนี่เปิดกระจกดู เออ
ไม่มีเสียง
เออเงียบมาก
เป็นเป็นดีเซลที่เปลี่ยนไปถ้าเรารู้สึกเราไปจอดรถอยู่ในเมืองในตลาดรอรับลูกเรื่องเรื่องจอดนิดๆหน่อยๆเนี่ยฮะเสียงเครื่องยนต์เนี่ยก็จะออกมาด้านนอกกับด้านในเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเป็นการสั่น แต่ความ
ฮะ
balance ของเครื่อง วี ซิก นะครับแล้วก็รวมถึงยางแท่นเครื่องที่ดี นะครับก็ก็ส่งผลทำให้เสียงเงียบแล้วก็ทำให้ควบคุมง่ายจนไปถึง
อืม
การการทรงตัวเนี่ยที่บอกกับพี่แมนว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ที่แคบและกว้าง
เออ
คำว่าแคบและกว้างเนี่ยเนื่องจากเครื่องยนต์เดิมเนี่ยถ้าเคยเราเคยขับ ที ซิก นะฮะ ที ซิกก็เป็นห้าสูบ
ฮะ
สามพันสองร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ลูกสูบโต
อืม ฮะ
นั้นพัดลมผู้เล่ที่อยู่หน้าหม้อน้ำเนี่ยมันเป็นเครื่องยาวเลย
เออ
เอ่อหางหางเพลาก็ยาวแต่ว่าตัวนี้ปุ๊บ space ระหว่างหม้อน้ำกับหน้าเครื่องยนต์เนี่ยมันห่างกันศอกนึง
เออเหลือเพียบ
เออมันถอยหลังหมดเลย
อืม
ในการถอยหลังก็แปลว่า balance มันดีขึ้นเออ
balance
balance ดีขึ้นน้ำหนักก็เรียกว่าแทบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับคันเก่าเนี่ยรุ่น
ฮะ
gen ก่อนน้ำหนักหน้าก็อาจจะเป็นสักหกสิบ สี่สิบนะฮะยิ่งเบรกหน้าก็ยิ่งหนักนั้นการขับอายุเยอะๆ
อืม
สามสี่ ปีผ่าน หนึ่งแสนกิโลช็อคอัพหน้าก็อาจจะมีการเสื่อมบ้าง
อืม
นะครับแต่ทีนี้พอมาเป็นการวาง balance ใหม่เนี่ยรวมถึงการทรงตัวเนี่ยระบบเบรกแน่นอนต้องเปลี่ยนไปเบรกหลังจับได้ดีขึ้น
ฮะ
เบรกหน้าก็หน้าไม่ผงกเลี้ยวก็จะ balance ดี นั้นการขับอยู่ในตัวเมืองเนี่ยเพียงแค่มือวางบนพวงมาลัย นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะฮะผู้หญิงลูกสาว มีใบขับขี่ขับรถยนต์เก่ง นะครับกะระยะทางแม่นขับง่าย
อืม
เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยคันนี้
ฮะ
นะครับ
เนี่ยนั่งนุ่ม
ต้องต้องให้ Ford study <laughs> ลูกค้าคนไทยว่าอยากได้มากน้อยขนาดไหน นะครับซึ่งราคาถ้ามาเมืองไทยถ้าขายอันจริงๆนะฮะแต่ขายในประเทศไทยเนี่ยโอ้สองล้านกว่านี่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่
เออ
นะครับแต่ถ้าเป็นสองล้านสองแสน สองล้านสามแสนซึ่งมันจะห่างจากเจ้า bi-turbo standard ที่อยู่บ้านเรานะฮะมันก็ โอ้โหสามสี่แสนเลยก็อาจจะคิดเยอะหน่อยแต่จะให้มันถูกลงไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ง่าย
อืม ฮะ
นะครับเนื่องจากค่าไอเสียเนี่ยเท่าที่คุยเนี่ย มันมันมากกว่าสองร้อยกรัมมากกว่าสองร้อยกรัมประเทศไทยขีดเส้นที่สองร้อยกรัม
อืม ฮะ
ต่ำกว่าเนี่ยได้ภาษีที่ถูกหน่อยนะพอเกินเนี่ยมันโดนก้าวกระโดดไปเลยครับ
แล้วอัตรากินน้ำมันเป็นไง
ตัวไหลเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาเซตเดิมมาให้นะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่
ก็เฉลี่ยอยู่สัก สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ตั้งเป็นเป็นกิโลเมตรต่อลิตร ยังตั้งเป็นลิตรต่อร้อยกิโล
เราเห็นบอกว่ามี
ใกล้เคียง
option อะไรที่เมืองไทยไม่มี
ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องยนต์นะก็ก็คงต่างอยู่แล้วนะครับ เพราะ วี ซิก นี่บ้านเราไม่มีแน่ๆสำหรับดีเซลเทอร์โบคู่ด้วยนะ
เออ
นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบส่งกำลังที่บอกว่าเป็น โฟร์ เอ ครับ
ไอระบบ Cruise Control อะไรที่
อ่าเมืองไทยมีก็คือตัวที่เป็น warning สำหรับการที่จะอ่านอ่านเลนแบ่งถนน การอ่านโค้งที่มีป้ายจราจรชัดเจน ซึ่งกล้องเนี่ยฮะกล้องชิ้นเนี่ยก็จะไปอ่านปุ๊บแล้วก็จะส่งมาที่รถ ซึ่งจะล็อก speed รถไว้ให้เข้าโค้งตามความเร็ว
อ๋อ speed limit เท่าไหร่
อ่า เท่าไหร่ก็จะล็อกตามนั้นเลยครับ
มันจะล็อกแล้วก็ตามนั้น
ใช่ครับนั่นรถที่อยู่ในออสเตรเลียกับที่เคยไปขับในกลุ่มของสแกนดิเนเวีย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ เหมือนกันหมด
อืม
นะระบบนี้นะครับเป็นระบบที่บังคับอยู่ในรถที่ขายในประเทศนั้นอยู่แล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็ speed เนี่ยป้ายที่บอกเนี่ยก็จะขึ้นอยู่บนจอด้วยนะฮะเราจะผ่านในช่วงนั้นตามป้ายที่เขากำหนดเลย
อืม อ่า
ครับต้องไม่เกินนั้นต้องไม่เกินนั้น
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้ไม่เป็นไร ถ้าเกินปุ๊บเขาจะ reduce speed กลับมาในความเร็วที่ที่เหมาะสมกับโค้งนะ
บ้านเราทำไม่ได้
<laughs> คือคือไม่ใช่ส่วนของภาครัฐอย่างเดียวหรอกเส้นแบ่งเลนด้วยอาจจะไม่ค่อยชัดเจน
อ่า
แล้วก็มาตรฐานของการติดตั้งป้ายเนี่ยนะฮะคนดีไซน์อาจจะเป็นระดับอินเตอร์นานาชาติ แต่การติดตั้งเนี่ยองศาในการอ่านเรดาร์เนี่ยบ้านเราก็คงยังยังตอนนี้ยังไม่ได้เท่านี้ นั้นคนไทยตอนนี้ก็ขับเอเวอเรสต์นะครับ ก็บ้านเราเนี่ยมีทั้ง single turbo กับกับ twin turbo ก็มีทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แต่การวาง balance ใหม่เนี่ยถือว่าเป็นการที่ปรับที่ดีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตของคนไทยเนี่ย ก็จะไม่ได้ลุยเหมือนคนออสเตรเลีย นั้น
อืม
คนออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีขอลากหลังเห็นไหมครับมันจะมี
อืม
hook เนี่ยเขาจะติดรถแทบทุกคันเลยนะครับ ทั้งรถเก๋งเขาก็มีนั้นการลากของเขาเนี่ยเป็นการลากที่เป็นการใช้งานปกติ เขาเกิดมาตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่เขาก็เจอแบบนี้ตั้งแต่แรก
อืม
นะครับ นั่นคนไทยเนี่ยแค่ขับส่งลูกขับไปทำงานขับกลับบ้านท่องเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็หลายคนก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็น โฟร์ บาย โฟร์
อืม
นะครับนั้นราคาของคนไทยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ล้านต้นๆนะฮะไปถึงล้านกลาง นะฮะจนมาถึงล้านแปดห้าของเจ้าเอเวอเรสต์ตัวขับสองก็ขายดีเพิ่มขึ้น นะครับตัวขับสี่ก็ขายดีเพิ่มขึ้นอีกนั้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่มีเทอร์โบเดี่ยวเป็นเทอร์โบคู่ทั้งหมดเลยนะฮะใช้ส่งกำลังหมดเลยคำว่าเทอร์โบคู่เนี่ยมีทั้ง bi-turbo ที่เป็น สองร้อยสิบ แรงม้ากับ twin turbo ที่เป็น วี ซิก ดีเซลนะฮะสองร้อยห้าสิบ แรงม้าสำหรับตลาดในประเทศออสเตรเลียครับ
แล้ววันนี้เราขับกันกี่รุ่น
โอ้ครบเลยครับ
อืม
<laughs> ครบเลย
มันนับไม่เหมือนบ้านเรา
ก็จะมีเนี่ยฮะเขามีตัวแพลตินัมด้วย
แพลตินัม
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งชื่ออะไรนะพี่ออม
ไอ้ไทเทเนียมไม่มีนะ
ของเขาเป็น Platinum Sport
อ่ามี
อา Trend แล้วก็
ครับ
Ambiente ค่ะ
อัมเบนเต้
แอมเบน หลังจากที่ได้ลองทดสอบขับเจ้า Everest เกือบทุกรุ่นของประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็พบว่ามีความแตกต่างนะกับประเทศไทยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในรุ่น Platinum นะครับ รุ่นท็อปของที่นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี หก ดีเซลนะที่หลายคนถามถึงนะฮะว่าจะแตกต่างจากรุ่นที่เมืองไทยอย่างไรนะครับ ก็บอกเลยฮะว่าก็แตกต่างนะฮะ มันมีความเงียบของเสียงในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่มีความนิ่งกว่ารุ่นที่เมืองไทยครับสำหรับความแตกต่างนะครับในบางรุ่นก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เช่นรุ่นสปอร์ตนะของที่นี่ก็จะเป็นเครื่อง วี หก สามพัน นะครับ ส่วนเมืองไทยก็จะเป็น สี่ สูบดีเซล ไม่แตกต่างกันมากนะครับ เล็กๆ น้อยๆนะฮะในการใส่ออปชันสำหรับ Everest นะครับ รุ่นใหม่นี้นะครับ Next Gen นี่ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นอีกระดับหนึ่งมีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้วงการ พี พี วี บ้านเรานี่เรียกว่าสั่นสะเทือนเหมือนกันนะฮะและการขับขี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ